สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ มาเดี๋ยวเราไปในส่วนของที่2อันที่2กันนะคุณ อันที่2ก็คือบันทึกวิเศษแห่งแสงมายานะคะ เดี๋ยวไปยัง quest ก่อนเนาะ quest ก็คือเอฟเฟกต์แสงแบบพิเศษและดวงดาวแห่งวันพรุ่งนี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้เขาจะให้เราทำอะไร นี่น่าจะเป็นทุกแผงเลยใช่ไหม <laughs> มาเราเล่นแผงนี้แล้วกันสลับแผงนะคะ มาคนนี้ก็คือเดี๋ยวเราคุย quest ให้เรียบร้อยก่อนเนาะคุณ แขกทั้งสองที่เปล่งประกายเจิดจ้าในที่สุดพวกเธอก็มาสักทีเฮ้ยเขาเป็นผู้กำกับชื่อดังด้วยเหรอ พวกเธอคงเป็นนักผจญภัยระดับตำนานในปัจจุบัน เป็นซูเปอร์สตาร์ของในอนาคตของเตเวสสินะอะแล้วมีเรื่องอะไรเหรอ พูดจาโอเวอร์มากแถมใช้คำพูดแปลกๆอีกด้วย เอางี้เท่าที่จำได้คนที่ชมเราเกินจริงตั้งแต่เจอหน้ากันส่วนใหญ่อะก็ขอความช่วยเหลือทั้งนั้นแหละ พูดมาเลยว่าต้องการอะไรเปล่าๆฉันไม่ได้ต้องการอะไรแค่จะเสนอโอกาสที่พวกเราได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ร่วมมือกับฉันสิ ผู้กำกับภาพยนตร์ทดลองที่เก่งกาจที่สุดใน Fontaine เพื่อกลายเป็นดาราที่เจิดจรัสที่สุดในจอภาพยนตร์ เมื่อถึงตอนนั้นไม่ว่าอยากจะได้เงินหรือเส้นสาย พวกเธอน่ะย่อมได้ตามที่ต้องการ ไม่ว่าจะอยู่ไหนในเตเวสน่ะ ต่อให้กลิ้งไปตามถนนก็ไม่มีใครกล้าขวาง แถมยังมีคนปูพรมแดงให้พวกเธอด้วยซ้ำ มันน่าจะไม่สะดวกนะ <laughs> แต่พวกเราไม่มีประสบการณ์การแสดงภาพยนตร์นะ ถ้าร่วมมือกับเธอแล้วโด่งดังขึ้นมาง่ายๆ แล้วทำไมคุณยังไม่กลายเป็นสุดยอดผู้กำกับมือทองล่ะ เฮ้ <laughs> อีถูกจับได้ซะแล้ว ถ้ามีคนตั้งโรงเรียนสอนนักแสดงโดยเฉพาะก็คงดีอ่ะ ฉันอยากได้นักแสดงมากความสามารถที่ต่อสู้เป็นควบคุมการแสดงสีหน้าถ่ายทอดอารมณ์ของบทพูดออกมาได้อย่างเต็มที่แต่มันไม่มีอัจฉริยะแบบนั้นน่ะ ภาพยนตร์ของฉันวางแผนของฉากพูดเสร็จแล้ว แต่ฉากบู๊ว่าไม่มีวี่แวว แถมเรื่องแรกก็ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ก็เลยต้องใช้ stand-in ฉากบู๊มาแสดงแทน แล้วพวกเธอก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด อยากให้พวกเราช่วยถ่ายแทนนักแสดงเหรอ โอ้ ฉลาดจริงๆ แบบนี้ก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องนักแสดงต่อสู้ไม่เป็นได้แน่นอน คือถ้าเป็นเรื่องต่อสู้พวกเราถนัดดี แต่มันจะไม่มีปัญหาเรื่องที่หน้าของพวกเรากับนักแสดงคนนั้นไม่เหมือนกันเหรอตามหลักแล้วก็มีปัญหาแบบนั้นอยู่จริงๆอ่ะ แต่ดูจากตอนนี้แล้วอะนะ ฉากบู๊ในภาพยนตร์ของฉันมันสำคัญกว่า ถ้าพวกเธอแสดงได้ดีก็ค่อยตัดต่อฉากพูดให้เป็นภาพเงาก็ได้อ่ะ ยังไงบทพูดก็มีไม่เยอะอยู่แล้วอ่ะ แต่งหน้านักแสดงคนอื่นให้ดีหน่อยปรับโครงสร้างด้านข้างให้ดูเหมือนพวกเธอ จัดแสงไฟผู้ชมก็คงแยกไม่ออกหรอก ก็ถ้าทำแบบนี้นักแสดงฉากพูดจะกลายเป็น stand-in ของพวกเธอแทน เดิมทีพวกเขาก็ไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าพวกเธออยู่แล้ว และฉันจะจ่ายค่าที่ใช้ชื่อเสียงของพวกเธอด้วยก็คือถ้าเราร่วมมือกับเธอก็จะได้เรียกว่าอะไรนะ ได้เรียกว่าได้ตำแหน่งนักแสดงหลักมาง่ายๆ แถมยังได้ค่าตอบแทนดีๆนะ รวมถึงชื่อเสียงด้วย โอ้ งั้นเราก็คุ้มมากอะดิ ไม่ทำก็เสียโอกาสเปล่าสิเนอะโอเค พวกเธอสุดยอดไปเลย รอช้าไม่ได้ไปที่สตูดิโอถ่ายทำภาพยนตร์กับฉันดีไหมอะในภาพยนตร์ทดลองเรื่องนี้ของฉันน่ะ มีฉากต่อสู้ที่บรรยากาศไม่เหมือนกันเลยทั้งหมด 4 ฉาก แต่ละฉากใช้แสงเอฟเฟกต์แบบพิเศษแตกต่างกัน ระหว่างใช้เอฟเฟกต์แสงแบบพิเศษ การแสดงฉากบู๊ดูอลังการยิ่งขึ้นตามสคริปต์ที่วางไว้ ด้วยประสบการณ์ของพวกเธอ เดี๋ยวก็จะเข้าใจจุดสำคัญจนถ่ายฉากทั้งหมดเสร็จในพริบตา และปิดกล้องอย่างราบรื่นได้แน่นอน แบบนั้นมันจะดีจริงๆเหรอ แล้วปลดล็อกจุด teleport แล้ว โอเค งั้นอันนี้เราก็เริ่มอย่างไรดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มมา2อันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอันที่3น่าจะมีตามมาเนาะคุณ ก็เป็นการเผชิญหน้าในคืนที่ฝนสาดนะคะ ได้คะแนนต้องได้คะแนนถึง 4,000 เนาะคุณ แล้วก็การประลองอันดุเดือด ก่อนอื่นก็ มาเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ อ้าว ก็กดเข้าท้าทายไปสิ เข้าท้าทายก็คือตรงนี้เนาะคุณ ต้องเดินไปทางขวาอีกหน่อยอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ มันเป็น dungeon พิเศษเหรอคะ โห ดูเหมือนมันจะเป็น dungeon พิเศษจริงๆด้วยนะคุณ แล้วก็คือจุดที่ต้องถ่ายทำก็คือด้านในนี้เนาะคุณ อันนี้เป็นวิธีเล่นนะคะ ในบันทึกวิเศษแห่งแสงมายาก็คือเราต้องเอาชนะศัตรูที่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องในเวลาที่กำหนดเพื่อรับคะแนน เมื่อสิ้นสุดการท้าทายจะได้เหรียญในระดับที่สอดคล้องกับคะแนนของเรา แล้วก่อนเริ่มท้าทายจะสามารถปรับรูปแบบทีมที่เข้าต่อสู้ตามเอฟเฟกต์แบบพิเศษต่างๆได้นะคะ ในระหว่างท้าทายเอาชนะศัตรูเพื่อสะสมความคืบหน้าในการเตรียมเอฟเฟกต์แสงนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเหมาะสมก็สามารถกดใช้ได้ก็เหมือนเวลาเรากด buff potion หรือ buff อะไรต่างๆในกิจกรรมก่อนหน้านี้เนาะคุณ แล้วก็คือใช้เอฟเฟกต์แสงแบบพิเศษเพื่อสำเร็จการท้าทายอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นได้นะคะ ในตรงจุดนี้งั้นเราก็ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันแรกก็เดี๋ยวเราต้องดูก่อนเนาะ แล้วก็โหมันเป็นตัวเพิ่มคะแนนงั้นเราเลือกแบบคูณ4ไปเลยฉากซับซ้อนละกันนะคุณ รางวัลการท้าทายก็คือต้องได้คะแนนถึง 4,000 วิธีการเล่นก็น่าจะเลือกตัวละคร ที่เหมาะสมแล้วก็ ใช้ปั๊บเยอะๆอะไรประมาณนี้มั้งคุณ โหเขาให้อายากะกับบาบาร่ามาภายใน 12 วินาที ก็จะมีปล่อยคลื่นกระแทกธาตุน้ำ1ครั้งในทุก 4 วินาทีนะคะ โอเค งั้นเราก็ เอาบาบาร่าไปก่อนเลยเนาะ แล้วคนอื่น มาเราจัดทีมตามนี้แล้วกันนะคุณ เอาเป็นบาบาร่าของทดลองใช้ไปกับอายากะทดลองใช้เนาะ แต่เป็นฟิเชลกับเบเนตไปเสริมเป็นของเรานะคะ ก็แบบนี้ก็จะ งั้นเริ่มการท้าทายไปเลย อันนี้ปล่อยคลื่นน้ำสร้างความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มขึ้นเนาะคุณ ก่อนอื่นก็กำจัดศัตรูให้ได้มากที่สุดได้เลยดี เดี๋ยวมันเปลี่ยนไม่ได้เมื่อกี้โดนชน <laughs> แล้วก็มาเป็นคนนี้เนาะคุณ
求めて
เราต้องเก็บสะสมคะแนนด้านล่าง buff กำลังจะเต็ม buff เต็มแล้วมา กดเลยคุณ <laughs> นี่มาเสร็จแล้วก็เบเนตช่วยหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็อายากะมาครับระหว่างนี้แสดงว่าต้องให้อายากะทำคะแนนให้เร็วที่สุด <laughs> เมื่อกี้มันไม่ทันไหมล่ะ ไม่เป็นไรคุณเอาแบบนี้แล้วกันเนาะ อุ๊ยไม่ใช่ฟิเชล เราจะกดอันนี้ เสร็จแล้วอันนี้มันจะกด ทีนี้ก็ให้อายากะมาทำแต้มนะคะ มาอายากะน่าจะดีในพื้นที่แบบนี้นะคะ เราต้องให้ได้ถึง 4,000 แต้มเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าน่าจะต้องกดบัฟเสร็จแล้วค่อยให้อายากะเขา เก็บ <laughs> อันนี้มาจัดการนี้ไปก่อนไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวรอนี่รอบนี้มาอันนี้มาแล้วให้อายากะปล่อยนี่แหละจ้าแล้วก็ <laughs> หายกันไปหมดเลย <laughs> จริงๆควรเอาตัวรวบมาด้วยคุณบอกเลยอุ๊ยอย่าตีโถเอ้ย โหมันจะได้ไม่ถึง 4,000 ก็เพราะแบบนี้เนี่ยแหละคุณโมตาเล่น
全力攻撃だ。
เอฟเฟกต์แสงพร้อมแล้วเหรอ งั้นเราก็ใช้เลยนะคุณ นี่แน่ ให้อายากะนี่เลยโอ้โห ขอ นี่ มันไม่โอเคตรงอายากะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยแหละคุณ ฟิเชลช่วยหน่อยละกันนะ <laughs> โอ้ยไม่ได้อีก 1,000 เดียวเองอันนี้รางวัลท้าทายเสียดายคุณ <laughs> อยากได้อีกอันนึงงั้นเดี๋ยวขออีกรอบไม่เอาอีกรอบก็ได้แต่ห้องเนี้ยแนะนำน้องเห็ดทั้งหลายเนี่ยแนะนำตัวที่เป็นตัวที่ ตัวรวบคาซึฮะเวนตี้หรือใครก็ได้นะคุณแนะนำมาเลยนะคะแต่ถ้าไม่มีคงต้องพยายามไล่เขาหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวงั้นไปการประลองอันดุเดือดนะคะเรายังไม่ได้ท้าทายอันนี้แล้วก็งั้นเพิ่มคะแนนคูณ4เหมือนเดิมนะคะรางวัลก็น่าจะเหมือนเดิมเช่นกันคือคะแนนถึง 4,000 แต้มซึ่งถามว่ายากไหมเราว่าน่าจะไม่ยากนะ โอเคอันนี้ ปล่อยขึ้นกระแทกออกมา เราอินจินเรายังใช้ไม่ค่อยถนัดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเอาโยอิมิยะมาแทนละกันนะคะแล้วก็ เอาคนอื่น ไปเพิ่มเติม <laughs> ตัวนี้ได้ไหมอ่ะขอดูรายละเอียดศัตรู ก็ได้อยู่นะคุณจะมีจักรกลจู่โจมที่ออกจะน่าจะต้องใช้ กำลังเยอะหน่อย เอาคนนี้ออกดีกว่า <laughs> แล้วเอาทีมนี้ไปเลยละกันคุณนี่ก็ได้นี้โอ้ นึกว่ามันจะง่าย ไม่ง่ายนะเรา หุย <laughs> ค่อยๆค่อยๆทีละนิดทีละนิดไปเลยยิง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  ยิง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 แล้วทีนี้ก็อ้าวไม่ใช่สิ กดใช้อันนี้นะคะ หุยนี่มันแบบ <laughs> ยิงเลยยิงเลยโยอิมิยะ <laughs>
師匠の
ไม่ได้แล้วคุณเอาคนนี้มาก่อนละกันนะคะ แต่เราก็คนนี้แล้วโยอิมิยะเดี๋ยวค่อย มาเสริมได้ไหม โอ้โหคนนี้มา เซียงหลิงน่าจะยังฟื้นไม่ทันเพราะฉะนั้นโยอิมิยะนี่เลยค่ะ <laughs> น่าจะต้องบัฟเพิ่มตอนนี้เนี่ยแหละน้องยิงเยอะๆเลยหน่อยได้ไหม <laughs> เลยหน่อยได้ไหมเลยนะ เอาเซียงหลิงเนี่ยแหละคุณมา
叩くも
<laughs> เดี๋ยวรอบัฟเนาะคุณ บัฟน่าจะพร้อมแล้วพร้อมแล้วมา พร้อมแล้วนี่แน่ นี่แน่อันนี้เลยคุณ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ <laughs> ยังไงนะ โห เบนเน็ตไหวไหมครับ นี่เลย เสียงดิ่งชัด <laughs> พลังเร็วๆมาอันนี้มา 3,400แล้วคุณ ขออีก <laughs> เข้าไปใกล้ๆ <laughs> เข้าไปใกล้ๆหุยแล้วคนนี้อีกแล้วเหรอโอ้โห16วิมันจะทันเหรอ โอ้โห เดี๋ยวต้องน่าจะให้โยอิมิยะมานี่เลย นี่แน่น้องใช้ทุกอันเลยได้ไหม3วิ 4,800แล้วคุณโหโยอิมิยะเก่งมาก <laughs> ในส่วนของห้องที่3นะคะการโจมตีคาดเคลื่อนอันนี้เราลองไปเล่นแล้วปรากฏว่ามันคะแนนสูงสุดก็ยังได้แค่ 3,000 อยู่ดีนะคุณ <laughs> คือแบบพยายามหาตัวละครที่มาใช้แต่สงสัยตัวละครที่เราใช้อาจจะอัพมาไม่เต็มอะไรประมาณนี้ก็เลยผ่านได้ยากนิดนึงนะคะตัวละครที่เขาให้มาทดลองใช้2คน จริงๆใส่ไป2คนอาจจะเล่นสะดวกกว่าก็ได้เนาะคุณแต่ถ้าสำหรับคนมีคาซึฮะเราก็แนะนำใช้คาซึฮะหรือว่าตัวละครธาตุลมคนอื่นๆไปด้วยเลยนะคะถ้ายิ่งโจมตีจากนอกสนามได้ก็จะค่อนข้างดีมากๆเนาะคุณ ตัวฮิวอาจจะ ต้องไหมไม่แน่ใจงั้นเดี๋ยวให้น้องเหยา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 จะช่วยไหมเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้ามีตัวละครเป็น support อย่างคนอื่นก็แนะนำนะคะหรือนายน้อยนี่ก็โอเคเหมือนกันนะคุณแต่ปัญหาก็คือแบบถ้า buff ของเขาต้องประมาณว่าถ้าไม้ตายของตัวละครในทีมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 80% เราควรจะพอกด buff แล้วก็คือใช้ไม้ตายเลยแต่ว่ารอบแรกศัตรูจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแน่นแล้วก็ โจมตีลำบากนิดนึงเพราะเขาจะว่ายหนีไปซ้ายขวาอะไรประมาณนี้เราอาจจะต้องมีเทคนิคไล่ต้อนศัตรูนิดนึงหรือถ้าคุณมีตัวรวบแล้วเราแนะนำว่าก็ใช้ตัวรวบไปเลยนะคะ เราเอาคาซึฮะไปคนแรกได้ไหมไม่เป็นไรคนสุดท้ายก็ได้ ตัวละครถ้าเป็นตัวถ้าปั้นมาแน่นๆของคุณที่ไม่ใช่ตัวทดลองใช้เนาะก็อาจจะสู้ไหวนะคะ ทีนี้ อันนี้มา เราปาดไปเลยนะคุณแล้วก็ใช้ไปให้หมดเลยคุณ รวบเขาเข้ามานะคะแล้วก็คาซึฮะกระจายธาตุน้ำให้แล้ว โอเคอันนี้เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้อะไรโชกุนรีบทำเวลานิดนึงเนาะจริงๆน่าจะ พอมีคาซึฮะแล้วค่อนข้างเร็วขึ้นนะคะเนื่องจากว่าเขาช่วยกันเยอะมากนะคุณ อันนี้ปาดธาตุน้ำมาก่อนเนาะ เดี๋ยวคาซึฮะ ดูดมา ตรงนี้ เซียงหลิง คาซึฮะอีกรอบได้ไหม <laughs> คาซึฮะอีกรอบมาโอเคได้ตรงนี้มาแล้วนะคะเรากดบัฟมาเลยคุณ เสร็จแล้วก็เสียงหลิงไม่พร้อม <laughs> โชกุนก็ได้นี่แน่ถ้าไม้ตายเขาจะแรงขึ้นนะคุณแต่ บัฟมันจะอยู่ไม่นานเพราะฉะนั้นต้องเมเนจดีๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ดูดเข้ามาเซียงหลิงมา โอเคเลยแหละอันนี้ปาดมาแล้วเดี๋ยวเราใช้อันติเนาะ ทีนี้ กดนี้เลยคุณแล้วก็นี่นะคะปาดไปเลย จริงๆต้องพยายาม รวบให้พวกเขาอยู่ด้วยกัน3คนแล้วก็แบบโจมตีทีเดียวเนาะคุณน่าจะเกิดผลสูงสุดนะคะ อันนี้มาคาซึฮะกระจายให้หน่อยนะครับ นี่ปาดมาอีกรอบนึงแล้วก็ช่วยกันโอเคเซียงหลิงมาเดี๋ยวรอกำจัดคนนี้ไปได้ก็อันนี้เปิดมาเลยคุณ 4,000 <laughs> แล้วค่ะมีคาซึฮะแต่ว่ามันได้เร็วขึ้น <laughs> บอกเลยคาซึฮะช่วยเยอะมากนะ ใครยังไม่มีคาซึฮะอยู่ใน ID เราแนะนำนะคะ <laughs> ตกลงนี่ขายอะไร <laughs> นี่แน่ กดใช้นี่เลยมา7วิสุดท้าย เราต้องได้คะแนนเยอะหน่อยอ่ะ <laughs> ทีมเต็มขนาดนี้บอกเลยนะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่เป็นศัตรูทั่วไปก็แน่นอยู่ประมาณนึงเนาะห้องนี้มันค่อนข้างลำบากนิดนึงสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่อาจจะเก็บไม่เต็มแต่ว่าตัวของรางวัลเราว่าอาจจะแลกได้เต็มนะคะเดี๋ยวเราต้องขอดูอีกทีนึงว่าเขามีให้มาเกินหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรารวมไปให้ครบหมดจบภายในอันเดียวเลยละกันนะคุณอันสุดท้ายยุติภพค่ำแสนโหดร้ายนะคะก็จะมีตัวละครตัวศัตรูดังนี้เนาะคุณซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมละกันนะว่าเอาตัวที่มันรวบได้ไปก็จะทำคะแนนได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจัดทีมหุ้ยให้เล่นนาเวีย <laughs> ก็เล่นเลยสิ จะรออะไร ถ้านาเวียแนะนำเอาตัวละครธาตุอื่นไปด้วยที่ไม่ใช่ธาตุหินนะคะ เพื่อที่จะได้ตกผลึกโล่ ก่อนอื่นก็ธาตุอื่นที่แนะนำก็เป็นตัวที่แบบนอกสนามแล้วก็สามารถวน cooldown ได้ค่อนข้างเร็ว ฟิเชลก็ได้ ชิโนบุก็ได้เนาะ แล้วก็ใครได้อีกก็ น้องบาบาร่าก็น่าสนใจนะคะ หรือว่าส่วนใหญ่แนะนำเป็นตัวละครที่แบบเขาไม่ยืน field นานอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ DPS เพราะน้องโนเอลเป็นไม่ใช่โนเอล <laughs> โนเอลกำหมัดแล้วคุณ ใช้เป็นคนที่เป็นพวก sup แต่ว่าอยู่นอกสนามนานๆได้อะไรประมาณนี้ เราเอาโทมะไปเผื่อด้วยละกันคุณนะคะ แต่ถ้าจะให้แนะนำ ถ้าคุณเอาโทมะออกก็ได้นะ แล้วเอาเป็นคุณคาซึฮะไปก็จะช่วยกระจายธาตุได้ค่อนข้างดี และที่สำคัญคือมันจะได้สร้างผลึกได้นะคะ แล้วก็อันนี้เอฟเฟกต์แสงแบบพิเศษก็คือ 12 วินาทีหลังจากใช้เนาะ ก็ถ้าตัวละครได้รับเศษเสี้ยวที่เกิดจากปฏิกิริยาตกผลึก ก็จะสร้างความเสียหายธาตุหินเพิ่มอีก 30% แล้วเอฟเฟกต์นี้อยู่ได้ 6 วินาที แล้วก็ซ้อนทับกันได้มากสุด 6 ชั้น รายละเอียดศัตรูเราคงไม่ต้องดูแล้วเนาะ งั้นเริ่มท้าทายไปเลยครับ มา โอเค เดี๋ยวเราก็เริ่มที่ฟิเชล <laughs> มันจะดีไหมเนี่ย <laughs> ตกผลึกมาก่อน อันนี้ให้นาเวียยิงไปเลยคุณ เสร็จแล้วก็นาเวียก็เดี๋ยวนาเวียก็จะดูดผลึกเข้ามาเนาะ นี่แน่ จริงๆน่าจะ ให้คาซึฮะกระจายธาตุให้หน่อยนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวนาเวียยิงมาก่อน มากดอันนี้มานะคะ แล้วก็นี่เลย โอ้โห เป็นฟิล์ม negative <laughs> สุดยอดไปเลยคุณ นี่แน่ จริงๆ น่าจะใส่โกโลมาด้วยคุณเมื่อสักครู่นี้ 2,000 แต้มแล้วนะ นาเวียเก่งมากคุณ <laughs> คาซึฮะเอาฟิเชลมาทำอะไรเนี่ยถามจริง นี่แน่ นาเวียยิง เสร็จแล้วนี่คุณเก็บผลึกมา แล้วก็ใช้นาเวียยิงไปเรื่อยๆเลยคุณ ป้อง โอ้โห เท่าไหร่นาเวีย <laughs> ขอผลึกก่อน <laughs> ยิงไปอีกเลยครับ เดี๋ยวปล่อยนาเวียเขายิงไปก่อนเนาะ ระหว่างนี้เราก็ มา <laughs> โกโลเราขอเปลี่ยนตัว <laughs> นี่แน่ยิงไป2รอบติดกันเลย นาเวียมาอีกรอบนึงครับ อุ้ยมันสวยมากเลยคุณ แล้วชอบแบบสีแบบนี้สีเปีย <laughs> ยาโฮ นี่ได้ใช้แล้วฟิเชล ฟิเชลสู้ๆ อันนี้ดูดมานะคะ เอฟเฟกต์แสงแบบพิเศษพร้อมแล้ว ขอบคุณครับ เดี๋ยวไม่ใช่โกโล เรากดผิด ดูดเข้ามานะคะ ดูด แล้วก็นี่เลยนะเวียไป16วิ16วิดูดเข้ามาไม่ต้องดูดแล้วคุณ <laughs> ยิงไปเลย <laughs> เอาคนที่จัดการง่ายคุณ <laughs> นี่อันนี้มา สองวิทันไหมนี่แน่ <laughs> ขอสวยๆหน่อยไงล่ะอุ้ยวันนี้ได้คะแนนสูงเพราะว่า นาเวียยิงแรงมากคุณ ไหนๆเก็บรางวัลกันดีกว่านะคะในส่วนของรางวัลตรงนี้ ก็บันทึกพิเศษแห่งแสงมายานี่ไงอันนี้เราไม่มีเฟอร์นิเจอร์เหรอ <laughs> นึกว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์แบบอันเมื่อสักครู่นี้อ่ะอันเนี้ยนึกว่าจะมี <laughs> ไม่มีแสดงว่าเฟอร์นิเจอร์อีกชิ้นน่าจะอยู่ในเนื้อเรื่องแล้วมั้งคะน่าจะเป็นรางวัลส่วนรางวัลสุขสันต์ของทั้งสองคลิปรวมกันนะคะก็จะได้ตั๋วภาพยนตร์ไป800นะคะซึ่งก็จะได้ เจ้านี่มา2อันขัดเกลาได้เรามี3ชิ้นแล้วนะก็คือก่อนหน้านี้เรามากดรับดาบไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตั๋วภาพยนตร์ทีนี้ก็สามารถเพขัดเกลาได้ส่วนตัวอย่างคืออาวุธชิ้นนี้นะคุณ อาวุธชิ้นนี้ก็ต้องไปทำ quest น้องเมลูซีนให้เรียบร้อยซึ่งใน channel เรายังขาด คลิปเกมตกปลานะคะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งคือคิดว่าคงไม่ได้ทำแต่อาจจะไปบอกตำแหน่งไว้นะคุณก็คือ โอเคคือหลักๆเลยก็ก่อนอื่น quest ที่เกี่ยวกับเมลูซีนนะคะไหนๆก็บอกไว้ตรงคลิปนี้เลยละกันก็จะมีน้องมาเมเร่เขาจะอยู่ตรงนี้เนาะคุณเสร็จแล้วพอเล่นไปเรื่อยๆนะคะคุณก็จะสามารถปลดล็อกให้ลงไปในหมู่บ้านเมลูซีนด้านล่างได้หมู่บ้านเมลูซีนอยู่ไหนก็เขาแนะนำว่าต่อมลงน้ำตรงนี้ไปเนาะคุณเสร็จแล้วมันข้างล่างมันจะมี
お前って本当にせっかちだな。
warp นะคะเดี๋ยว warp ที่อยู่ใต้ดินคือตรงนี้เป็นส่วนแรกแล้วก็ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเนาะ quest ที่ต้องจัดการก่อนอื่นพอคุณ warp มาตรงนี้แล้วถ้าแนะนำว่าหันหลังเนาะคุณจะมีน้องโคซานซีน่าอยู่ตรงนี้นะคะโคซานเซน่านะคะตรงนี้ทำ quest หนึ่งก็พอเรียบร้อยแล้วก็ดาบก็จะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มหนึ่งนะคะ quest อันนี้เราเล่นมาใน quest เราจะเล่นอยู่ในคลิปสีโบราณกาลนะคะ part 1 part 2เนาะก็น้องต้องใช้ระยะเวลาสักครู่หนึ่งถึงจะ วิ่งไปวิ่งมาให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ใน quest สีโบราณกาลคุณจะได้รับ quest จากเวเรนาต้าคนนี้เวเรนาต้าก็เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็รับไปเลยแล้วก็พอหลังจากจบ quest สีโบราณกาลเรียบร้อยแล้วเวเรนาต้าจะเดินมาอยู่ตรงข้างบ่อน้ำแถวนี้นะคะคุณก็มาคุยกับเวเรนาต้าอีกมันจะเป็น quest เสียงสะท้อนกล้องจากโบราณกาลประมาณนี้นะแล้วก็จะมีน้องคนหนึ่งที่เป็นขึ้นเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ตรงนี้นะคุณตรงนี้ตรงน้ำตกนี่ข้างๆบ้านเวเรนาต้านะคะด้านขวาของบ้านเวเรนาต้าถ้าคุณหันหน้าเข้าบ้านเขาเนาะก็น้องคนนี้ชื่อ คาโนทีเรียคาโนทีเรียคือ quest หนังสือวิวรณ์นะคะ ก็เก็บไปด้วยหนังสือวิวรณ์ค่อนข้างยาว แต่ว่าแนะนำว่าต้องทำ quest แอนแห่งนาซิเซนครูซให้เรียบร้อยก่อนถึงจะสำเร็จ quest ได้ ใน quest หนังสือวิวรณ์มีกล่องใหญ่ด้วยแนะนำให้ทำเลยนะคุณ ระหว่าง quest ก็จะมี quest ของเซเรเน่นะคะ ตรงนี้ ใน quest เอสีโบราณกาลแล้วก็มีคนนี้นะคะ คนนี้เราจำไม่ได้แล้วว่าชื่อ quest ว่าอะไร แต่คุณมาคุยกับเขาก็จะ
この前注文した材料。
ได้จัดการ ได้ quest <laughs> ได้ quest หนึ่งได้รางวัล แล้วก็ได้เศษหินมาแลกกับน้องซาน่าคนนี้ด้วยนะ
お前って本当にせっかちだな。
ต่อมาก็จะมี ตรงนี้นะคะ ตรงสถานที่ที่เดียวดายตรงนี้ วิ่งเลยมา อันนี้บ้านของน้องที่คุย ทางขวามือเป็นบ้านมาเมเร่ใช่ไหมคุณ เราผ่านบ้านมาเมเร่ไปเนาะ มันจะมี quest กองเรือ เงาเรือที่โดดเดี่ยวอะไรสักอย่างเนี้ยแหละคุณนะคะ ก็น้องคนนั้นน้องเมลูซีนคนนั้นเขาชื่อเอเฮดนะคุณ
お前って本当にせっかちだな。
quest กองเรือที่โดดเดี่ยวสามารถได้รับชื่อเสียงเมืองด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แนะนำเหมือนกัน ถ้าคุณยังไม่ได้เก็บชื่อเสียงเมืองให้เรียบร้อย วิ่งมาตรงนี้เลยนะคุณแล้วน้องเขาจะอยู่ทางขวามือนะคะ ประมาณว่าแถวๆนี้ quest มันอาจจะงงเล็กน้อยแต่ว่าใช้เวลาไม่นานนะคุณ พอเรียบร้อยแล้วแนะนำว่า กลับไปที่หมู่บ้านนะคะ หรือว่าจะ มันมีทางข้างล่างไหม เอาแบบง่ายๆ คือกลับมาที่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมคุณวิ่งตรงมานะคะ ถ้าคุณสำเร็จ quest สีโบราณกาลเรียบร้อยแล้ว
お前って本当にせっかちだな。
มันจะเปิดทางด้านขวามือนี่เนาะคุณดำลงไปเลยคุณ เสร็จแล้วก็จะเป็น quest ที่เรียกว่าบันทึกของหินประหลาดนะคะ ตรงนี้ ว่ายมานะคะ ด้านซ้ายมือ ไม่ใช่บ้านนี้ปะ <laughs> บ้านไหนนะ <laughs> บ้านนี้แหละคุณ <laughs> บ้านนี้ถูกแล้วถูกแล้ว บ้านนี้ตรงนี้ข้างหน้าจะมีพูก้านะคะพูก้าเป็นเมลูซีนอีกคนนึงก็จะเป็น quest บันทึกของการเดินทางของหินประหลาด อันนี้อันนึง ส่วนอีกจุดหนึ่งเกมตกปลา อันนั้นไม่เกี่ยวนะคุณเกมตกปลาย้อนกลับไปด้านบนนะคะ เกมตกปลาเรายังไม่ได้ลงคลิปเลยแต่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะลงในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ น้องที่เป็นเกมตกปลาคือเราดาวไว้แล้วคุณ <laughs> แต่เดี๋ยวมาบอกก่อนละกัน น้องเขาจะอยู่ด้านหลังนะคะตรงนี้
お前って本当にせっかちだな。
นี่คนนี้ นี่ ลาล่า ลาล่าถูกไหม <laughs> น้องเขาแต่นั่นตัวไอนะข้างหน้าเนี่ย <laughs> น้องทางนั้นเนี่ยแหละคุณหัน วิ่งมาด้านหลังบ้านของทุกคนแถวแถวน้ำตกนี่ค่ะ ตรงจุดที่เรา mark map ไว้เนาะตรงนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเก็บ quest เมลูซีนครบนะคะ ถ้าตกหล่นอะไรไปเดี๋ยวเราขึ้นเป็นข้อความด้านบนละกันนะคุณ หรืออาจจะมีข้อความในคำอธิบายคลิป เดี๋ยวถ้าใครอยากดูว่าเป็นคลิปแต่ละอัน quest แต่ละอันมันเล่นยาวนานแค่ไหนเดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ